ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ลุงป้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แฟนคลับ เอฟ ซี และผู้รับชมทั่วโลกครับ ครับกลับมาผมมาพอกับสามทิดชาแนลเถ่าแต่เขียวแต่แอ๋งนุ่มเพื่อเก่าครับกับบรรยากาศ เถียงนาหน่อยค่อยนั่งของสามทิดนี่แหละครับครับเมื่อนี้ว่าสิพาพี่น้องเข้ามา เช็คเบื้องตรงเบื้องตอนครับหลังจากน้ำได้ระดับน้ำได้ลด ลงไปเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับหลังจากน้ำท่วมมาสามสี่มือครับพี่น้อง สามทิดก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเช็คเบื้อง ตรงเบื้องตอนนี่แหละครับสองอันของสามทิศนี่แหละ ว่าสภาพมันยังอยู่คือเก่าบ่ครับแต่ว่าแม่บ้านเขาก็ว่าเขาออกมาเบื้องแล้วล่ะครับอันทึ่งนี่แต่ว่าอันลุมน้ำมันยังไหลอยู่เนาะครับ เขายังลงมาท่านใดครับผมก็เลยว่าสิมาเบิ้ง ถ้ามันขาดหรือว่ามันหัวมันอันนั้นมองได้กันที่ได้สอบได้แซบกันเนาะครับไป ไปเบื้องตรงกันเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง สภาพ เข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับก็สิมีน้ำแน่จังน้อยครับยังบ่ทันได้ ลดลงดีดอกแต่ว่ากับซ้ำนี่ก็ โอเคแล้วครับ ดีอยู่ครับมันบ่ท่วมโดนมือปกติเป็นอาทิตย์พุ่นนี่ครับนี่ ย่านเขาย่านน้ำห้องน้องเนาะครับนี่แหละครับ สภาพตรงก็ยังอยู่คือเก่าครับ แต่ว่าแม่บ้านเขาก็ว่าเขาออกมา เอาไม่เอาอะไรที่มันทางมันขวางออกแน่แล้วเนาะครับผมก็สิมา ซ่อมแซมบูรณะอีกครับ ขันน้ำมันลันลงนี่ปลาซิวปลาน้อยก็สิลงหลายอยู่ครับจังสีละครับ ขอฟังยังเสีย มันต่ำเนาะครับ ปลาก็สิบืนทางนี้แน่ นะครับบรรยากาศตรงไฮตรงหน้าพี่น้อง ปลาไปน้ำน้ำเมื่อเราได้บุครับเบิ้งดูครับหญ้าสามทิศ กวดสะไปเมื่อเลยครับ ไปธรรมชาติเนาะครับไปไปเบิ้งอันเทิงมันครับ นี่นะครับสภาพก็ได้ จากน้ำลดลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวถุงปุ๋ยก็เตรียมมาแล้วครับเดี๋ยวเสียวชีดิน ใส่ถุงปุ๋ยนี่ครับสังกะสีปุ่นครับ ปิวลงไปอยู่ปุ่นนะ เดี๋ยวน้ำลดลงจากน้อยก่อนพี่น้องจังสีเอาขึ้นมาครับ เป็นอันตรายเนาะครับคันอยู่ในน้ำ เพื่อเพิ่นบ่เห็นบ่หยัง สภาพเถียงหน้าครับ ปีหน้าก็สิได้ซ่อมแซมบูรณะไม่หรอกพี่น้องมัน เพมันพังแล้วครับ นี่แหละครับอันลุ่ม บ่ท่านได้เห็นหยังครับแม่บ้านว่าน้ำไหลเขาเลยบ่ท่านลง ต้องทำความสะอาดข้างในออกให้น้ำเขาไหล สะดวกสะดวกครับหญ้าก็มา ปกมาปิดทางน้ำลงแล้ว คุณเบิ่งดูครับ ไม้แผ่นนี่จากมาจะใส่ครับพัดมาจะใส่บุ คุณครับไม้ พัดมาหลายอยู่ ก็น้ำมันลวดพวงมาเลยเนาะครับไปเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวผมสิมา ลงเขกเบิ่งว่ามันต้องซ่อมต้องแซมหม่องไหนแน่ครับ ไปเดี๋ยวเบิ่งลงเช็คเบิ่งอันนี้ก่อนครับ น้ำเลิกครับ เดี๋ยวเบิ่งป่าเบิ่งหยังก่อนพี่น้อง น้ำมันยังอยู่กันอยู่ครับ ปลาตายในนี้ครับ โอ้ได้ปลาซิวเป็นมกอยู่พี่น้อง จะตักออกไปเรียกเอาครับ นี่ครับ ได้หมกหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับ เอาไปแย่นางเราเรียกหมก นี่ครับอันเทิงเดี๋ยวให้ย่านางเราเรียกหมกครับยืดได้อยู่หมกหนึ่งครับ เดี๋ยวขอลงไปเช็คเบื้องข้างหน้ามันก่อนครับ มันต้องล้างน้ำลดพุ่นแล้วครับมันยังสีสอมแซมได้น้ำมันไหลอยู่พี่น้อง ตอนแรกว่าเสียวด่างมากันนี่กันมาท่านได้หรอกครับ ต้องรอให้น้ำมันลดก่อนครับ ทำซาป่าไงพระท่านลงนะครับ ต้องผุนละหลังบุญเขาสากคุณครับ สภาพก็ยังอยู่ดีอยู่ครับพี่น้อง บ่ปันไดครับ ล้างจังน้อย ครับเบิ่งดูปลา ครับของปลายังตายครับ เดี๋ยวไปเก็บเบื้องหลังครับ ปลาขาวมาถึงอีกแล้วครับเดี๋ยว เอานี่มาตักเอากัน สันแดดแดดปลาขาวปลาขาวปลาซิ่วลงดีครับ พอตะน้ำบกน้ำลั่นเนี่ยลงเลยครับนี่นี่ครับนั่น เดี๋ยวไปเบิ้งอารมณ์น้ำหาเทียมีตื้มกันเนาะครับ ขาดก็มีครับ ไปครับอันนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวรอให้น้ำลดลงกว่านี้จังหน่อยก่อนจังมาเอาด่างมากันน้ำขางมันน้ำกันเนาะครับพี่น้องเนาะอัน มื้อนี้เอาไว้ซับนี้ก่อน เพราะว่าน้ำมันยังไหลอยู่ครับ ปลาขาวก็ลงมาเรื่อยอยู่ครับพี่น้องนั่นเห็นบ่ ลงมาทีละยุบละหยังอยู่ครับเดี๋ยวไปเฮ็ดอารมณ์เดี๋ยวเข้าไป เบื้องน้ำข้างบนจังค่อยมายามเมืองอีกเนาะครับ ไปเดี๋ยวเบื้องป่าก่อนจังเบื้องความเรียบร้อยน้ำกันครับ ขาดมืดขาดหลายครับอันนี้ซ่อมหลายอยู่ ไม่แพทย์นี่จังมาแต่ไส เหอะหลายครับ ขาด นะขาดป้องเงี้ยเลยครับ เดี๋ยวขิงเงี้ยออกก่อนครับ ปลาขาวไหลอยู่ครับขิงเงี้ยแห้งไหล เดี๋ยวเปียว สวิงอันบนคุณมาตักดีกว่าครับ เดี๋ยวเรียกเอาครับ ครับพี่น้องขี้เรื่องเงี้ยหลายบ่เอาครับเรียกเอาซ้ำนี่พ่อครับ ปลากระปลากระเป๋าพี่น้อง ปลาปลากระเป๋าไง ปล่อยครับ นี่ตัวหนึ่งครับ ปลาปลากระเป๋าพี่น้อง ยังมาแต่ไส ปล่อยครับ นี่ครับ ขี้เรื่องเงี้ยมันหลายครับเหือมันหลาย เสือกกระขาดหลายอยู่ครับจะได้สอมหลายอยู่ เอานี่ครับพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน น้ำมันไหลอยู่ครับเฮ็ดทำงานค่อนข้างลำบากข้างหน้ามันก็สิได้เฮ็ดหลายอยู่ครับมัน พื้นมันเปิดขึ้นมาเนาะครับแต่ว่ามันเฮ็ดยากครับมันน้ำไหลมันเฮา เฮ็ดมันก็น้ำมันก็ทางออกคือเก่าครับเดี๋ยวรอน้ำบกลงจังน้อยจังสิมาเฮ็ดใหม่ครับ เอาแต่ซ้ำนี่พ่อเอาขี้ละเงียออกจากมุ้งจากหยังให้เขา น้ำมันไหลสะดวกครับมันสิบ่แพ้มุ้งมุ้งสิบ่ได้ขาดนะครับ เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ ตัวพูดก็เรียบร้อยแล้วเนาะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกรอบนึง ผมก็สิขอตัวย่างไปเบื้องน้ำเบื้องในข้างบนก่อนครับว่าท่านไปเบื้องแจ๊กเตือครับแต่น้ำบกมากครับ นี่แหละครับพี่น้องกะมายามมองหันนะ ได้รอบละมกละหยังอยู่ครับหลังจากที่ เฮ็ดไปเมื่อกี้นั่นแล้วครับไปบ่ท่านพ่อ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับนี่ก็ได้รอบซ้ำนี้แล้วครับ เดี๋ยวสิมายามอีกรอบนึงจังสิเข้าบ้านครับเพราะว่าป่ามันสิเน่าก่อนเนาะครับ นี่ได้รอบละมกอยู่ครับมาเอาไปมกครับพี่น้องมาเอาไปมกเด้อ สิขึ้นไปเบื้องน้ำของเทิงจะข้าวก่อนครับคุณ เราจังสิมายามเราจังสิเข้าบ้านเนาะครับช่วงบ่ายจังสิมายามไหมครับ ป่าซุ่มนี่สิเน่าก่อนครับซุ่มยามก่อนนี่ครับ เราใช้ถุงก่อนครับ ไปพี่น้องไปยามเมื่ออีกจังรอบ หลังจากผมได้ขึ้นไปอัดน้ำอัดในอย่างเทิงเนาะครับไป เบื้อง น้ำเบื้องหยัง ยามอีกรอบนึงก็สิเข้าบ้านพี่น้องเบ้อมัน ป่ามันสิเน่าก่อนครับนั่น นี่ ให้ได้มกอีกบ่ เอาเหือมาพกไว้แล้วครับให้ เป็นหุ้มเป็นเงาปลา เรื่องเงี้ยหลาย โอ้ได้เป็นมกอีกแล้วครับ ปลาขาวปลาซิวคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ นี่ ได้หมกหนึ่งอยู่ครับมันแดดเห็นบ่พี่น้อง นี่แหละครับเดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับ นี่ครับได้หลายเติบ ไปเข้าบ้านก่อนพี่น้อง มันสีเน่าก่อนครับเดี๋ยวเอาไปให้พี่สาวให้ยายนางเรียกเนาะครับเรียกหมกกันครับ ครับพี่น้องกะเปลี่ยนแต่เสือเนาะ มันเปียกหมดครับเปียกหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวสิไปอาบน้ำอาบในไม่อยู่ครับเอาไว้ด่วนบ่ได้ครับพี่น้อง น้ำน้ำให้น้ำหน้ามันอันตรายครับสารเคมีมันหลายเนาะเอามาสรุปผลงานครับ นี่นะครับ ป่าตวงเนาะ เอากลับมาสอมมาแซมมาเบิ่งความเรียบร้อยของมันครับกะ ตรงไตก็ได้สอมหลายอยู่ครับตรงเทิงกับบ่ได้ปานใดครับได้เอาแต่ขี้ลิงเงี้ยวตะไม้ตะไหลทุ่มมันขวางทางน้ำออกให้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังพาพี่พ่อน้องมายามเรื่อยๆแล้วครับ มาเอาไปหมกเด้อพี่น้องนี่ ได้เป็นโล่ผลแล้วครับ ครับท่านนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่สุคนที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับคลิปหน้าสามทิศที่พาไปยังพี่น้องก็ยังค่อยชมค่อยติดตามครับภาพเสียงเนี่ยหากิริยาท่าทางอะไรบ่เหมาะบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ พอได้หมูครับพี่น้อง